สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาหาปลา น้ำไหล ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้ มาหว่านแหกับหวิง เอาสะดุ้งมายกมา กำลังได้ ปลาขี้เดิด ปลาสูด ปลาซิวน้อย กุ้งก็มี เอาสะดุ้งมายกบ้างไป เอาสะดุ้งมา ดู ฝนตกขึ้นแฮงค่ะ น้ำไหลบึ้มๆ เลย ยกสะดุ้ง บรรยากาศหลังฝนตก มาตกปลาก็มี
ปลาน้อยจอบขึ้นเลย ปลาน้อยจอบขึ้น
ได้บ่
ปลาเข็ง ปลาน้อย ปลาซิว
มา เขาจับให้ เออ ทำพ่อ โอ้ ปลาเข็งน้อยน่ะ เอาแต่ปลาเข็งน้อยก็พอ
เอาน้ำใส่น้ำแดง ใส่เบ็ด
เออ โอ้ ปลาซิวน้อยเลยอย่างหลาย
ยาวเยอะ
มันปลาเข็งน้อยก็หลายค่ะ
จับหยางหมู เดี๋ยว เชื่อมันก่อน
ใส่หมกพอดี
นี่เด้
เข้าไป เข้าแล้วตีกันหนึ่งอะ ปลาซิวน้อย ปลาค่อน้อยไปหมก น้ำไหลแฮงคักมื้อนี้ ฝนตก
มันก็ต่ำเลย มันมา
เข้าบ่ ยกขึ้นมา เออ ใส่หั้นได้บักหลายหนึ่ง หลายเร็วเสีย หมกปลาซิว วันนี้เมนูหมกปลาซิว ใส่แป๊บเดียว ปลาเข็งน้อยก็หลายคักเนาะ ปลาเข็งน้อย บ่ยังหนักเลย เอ้า ปลาค่อใหญ่คือบ่มีวะ อันไหนลงมาแต่ไหน ยากคักเบิ่งขอน้ำ โอ้ย ล้างตัวเบิ่ง โอ้ย ขึ้นคูก่อนวันนี้ โอ้ย ตาน้ำ ยามสองรอบ
วิ่งก็บ่เอา
โอ้ย ขึ้นมาเนี่ยมันสิมือไหนถือ มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์อยู่ สามมือ สี่มือ จังหวะถือ เอ้ย คนกวดปลาหาคนเลย <laughs> แล้วปลามันนี่มันสนุกกับปลา นี่คู่หนึ่ง นี่สองคู่เทด้วยกัน ไป ไปทางเลือก ปิดไว้ เครื่องคุเขียว ใส่รอบดักปลามาแล้วเบิ่ง เอาผ้าล้านมาใส่เด้อ มันสิได้บ่ล่ะวะ
เอาไปมัดใส่หมด ปลาตีแล้วแม่นอยู่หอย
ปลา รอบสองมายาม รอบสอง ยอดปลาสลิด ปลาสลิด ปลาค่อน้อยกับปลาเข็งน้อย เบิ่งแล้วกดติดตามนำเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กำลังใจ